ดูมาเลยนักเลงเอียง นักเลงขาจรอันนี้นักเลงขาจรอันนี้เรียกเจ้าถิ่น อันนี้เจ้าถิ่น อันนี้นักเลงกันเล่นกันนะพี่น้องหยอกกันเขาหยอกกันเด้อ นี่เล่นขาจรเอาเอาใครจะก่อใครอ่ะปั๊บนี่ เล่นกันโดนแล้วพี่น้อง เล่นกันมวนคัก เล่นขาจรนี่ หนูขาจรใช่ไหม แม่ก็มาคลอดอยู่นี่ เลยต้องเลี้ยงเนี่ย เขามาคลอดอยู่นี่เลยต้องเลี้ยงอยู่ดีเลยมัน ตะกี้จับบ่ให้จับ เดี๋ยวนี้ตะกี้จับบ่ให้จับสิการเฮาให้กินแล้วก็สิการเฮา เลยตั้งชื่อเป็นอีนี่ อีนี่ละคุณ <laughs> เนาะเนาะตังเนาะ นี่เลยตั้งชื่อเป็นอีนี่ ไล่ใบแมวไล่แมงสาบเอ้ยแล้วมันไล่หนูไล่แมงสาบได้อยู่พี่น้อง ตั้ง เอาไปอะไร อืม นั่ง นั่งเฮ็ดกับข้าวกับเอนี่ไปนำต้มไก่บ้านพี่น้องมื้อนี้ต้มมื้อนี้เขาสิแซ่บๆมันเหลือก็เลยมาต้มใหม่อีก พอดีเห็นเด็กน้อยมันหยอกกันแล้วมาอีก เห็นเด็กๆก็เล่นกัน กับแมวจร แต่น้อยบ่ให้เราจับ สิกัดเราต่างหาก บัดเดี๋ยวนี้โอ้ยอ่อนมีแต่ของกิน แต่แต่มันอ่อนก็ได้ตั้งชื่อมันได้อีนี่พอดีเลย ซื้อเต็มๆซื้อหยังนี่นี่ละคุณ <laughs> แม่นบ่ ใช่ไหม นั่นอ่อนแล้วเอิ่มอ่อนแล้ว ไหนตังไปไหนโอ้ตังขึ้นต้นไม้แล้วปัดโถ คุณ หมอต้มเด้อหมอต้มเด้ อย่างระวังเด้อคุณตังเด้อลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลยหมอต้มหมอต้ม เออลงมา คุณเน่เน่ตังมันไปแล้วนี่ ฮะ นอนตังมันปีนขึ้นไปแล้วคุณ ตามไปที่เราไปเร็ว ออกไปเลยลงไปเลย ลงเลยตังลงเลยลงไปข้ามไปลูก ไปเลยไปต้นไม้เลย มันนั่นก็ลงมา โอ้ย มาลงมาไหมแม่อุ้มมา มาแม่อุ้มมา มา ปล่อยปล่อยแม่อุ้มแล้วไม่จับแล้วปล่อยอ่ะโบลงกันลงอ่ะ มา แม่อุ้มมาปล่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่จับอยู่เอากันเข้าไป โอ้ย ผมตับ เอาไป เอามาแล้วหาถ้วยเขาโอ้ยอยู่พี่ หาถ้วยเขาว่าถ้วยเขาไปใส่วะ ต้ม ต้มไก่บ้าน <laughs> ไก่ตะกบ วันนั้นซื้อมาไอ้ตัวหนึ่งยังไม่สามมื้อเลย คุ้นๆใช่ไหมเอ๊ะทำไมขามันแปลกๆใช่ไหม เหมือนขาเหมือนขาไก่ชนเลย เหมือนขาไก่ชน เมนู ต้มเพื่อนข้าวเหนียว เต็มกระติบ เมื่อดีคือเก่าแล้วก็เท่า เมื่อเช้าเมื่อกระติบหนึ่งเลยเขากับส้มตำ มื้อนี้ต่ออีกบัดนี้ เมื่อเช้ากินข้าวกับส้มตำกัน ส้มตำกับปลาทอดไอ้ปลาแห้งมาป๊าดปลากันใส่ว่าซั่นข้าวเกือบหมดกระติบ มันสมแน่เลยนั่นน่ะเออเอาไป ต้มกินมื้อนั้นมันสิแซ่บๆพี่น้องแกงคือบ่ค่อยแซ่บต้มส้มคือสิแซ่บๆเลยเอามาต้มส้มบัดนี้ ต้มส้มซดน้ำตำแจ่วบองพู้นแหล้วพี่น้อง มองพี่น้องของข่อย ตั้ง ขึ้นไปทำไม ฮะ ขึ้นไปให้หยัง ขอถามสักคำแน่ ขึ้นไปหาพ่อบ่ <laughs> ฮะ ลงมามันสูงเลยน่ะ อาดคักเถอะเนาะ แต่ละมือแต่ละเว้น ลงเลยลงเลย เอาเมืองบางสิลงจังไดเมืองเอาห้อยรุ่นเมือง รุ่นมึงสิลงจังไดเอา บอ นั่นนั่นลูกค่อยลูกค่อยอุ้ยไปซอยไปไหนพี่น้องมันสูง เอาเขาซอยเขาเองเขาค่อยปิกันนี่ เอาเอาค่อยเหยียบลงมาลูกค่อยเหยียบลงมาเออ โอ้เก่ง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 อ้าวเออ ไปยังไงบ้านี่ ฮะ มีความรู้สึกขอสัมภาษณ์เนี่ย เอาเอาไปบ้านเพื่อนละบาดไปบ้านเพื่อนแล้วอย่าขามไปบ้านเพื่อน ไปเด้อหาไข่ต้มเด้อไข่ต้มออกมาเนี่ยน่ะ วางไข่ต้มออกมาเด้อ อ่ะเรียบร้อยเลยพี่น้องบัดนี้ ปลื้มใส่หอมไปเลยจ้า หอมก็หอมจากเนินบ้านเฮาดอกปลูกเขาเอามาจากบ้านมาปลูกปุ๊บนี่ใส่หอมไปหลาย ต้มส้มมันต้องตึ๊บมันต้องซึบมันต้องซึบเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ ไก่บ้าน ดูน้ำซุปพี่น้อง ต้มส้มน้ำใสๆ <laughs> บ่แม่นน้ำเครมเอิ้น ต้มส้มไก่บ้าน วันนั้นที่เห็นตับอยู่บางหันนะ ตับของลูกสาว นี่แหละสดน้ำฮ้อนอุ่นๆมันก็ได้ อ่ะเรียบร้อย บ่ได้มีใบกะเพราเนาะ บ่ได้ไปเก็บใบกะเพราหน้าบ้าน มาใส่ ใส่กับใบกะเพรามันก็จะหอมขึ้นมาอีกมันก็จะ กลิ่นมันก็จะขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งอีกมันคนละอย่างกันอีกเลย แต่ละตัวเนาะพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยกับข้าวเย็นเตรียม พร้อมกับข้าวเย็น โอ้ย ต้มแล้วก็ใส่พริกป่นจักหน่อยเป็นส่วนเลยเด้เนาะใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ข้าวคั่วไปนะ เออนะน่าจะโอเคนะเอาพริกป่นมาโรยแล้วก็คั่ว เดี๋ยวต้องแยกใส่ถ้วยแล้วค่อยเฮ็ดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว ลูกสาวสิกินบ่ได้ นางกินเผ็ดบ่ได้ ปิด ไปอันนี้ คลิปนี้แค่นี้เลยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องติดต่อฟูหมูปิ้งนมสดนะจ๊ะ เพื่อนเอาไตอย่างสง่างามมาเดินแคทวอล์กเลยจ้าตัวนั้นก็เดินแคทวอล์กมาเลยจ้าโดน โอ้เอาเลยจ้าสุดสวย อ่ะบ๊ายบายจ้าพี่น้อง